สวัสดีครับ ได้ปะ
ได้อยู่ได้อยู่
พยายามนะสบายดีบ่ คิดฮอดบ่ ฮักค่อยบ่ ฮักค่อยเหรอ
พักหลาย
แม่นอยู่บ่ อีหลี
เป็นสำเนียงอีสานที่ออกแนวเกาหลีนิดนึง
ไม่พูดหวานขนาดนี้
สำเนียง อ่ะ
แบบ <laughs>
อยากจะอยากโชว์อะไรไหมครับ
เอ่อ ฮักค่อยอีหลีเหรอ อย่ามาสมจ้า ใช่ไหม <laughs> สวัสดีครับผลิตโชคครับ สวัสดีชาวอุบลนะครับทุกคนเลยว้าว เป็นคาเฟ่ที่แน่นที่สุดเท่าที่เคยไปมา อันนี้คาเฟ่ใช่เหรอ ดีมากเลยทุกคนรอนานไหมครับ นานนานแต่ก็ตอนนี้ happy แล้วใช่ไหม